สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้นะฮะก๊อฟจะพาคลิปนี้เนี่ยก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านมาดูนะครับการจัดทรงนะครับในชุดแต่ง King Series ชุดแต่งที่ออกใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวพามาดูนะครับว่าการใส่ล้อเนี่ยจะมีผลกับชุดแต่งขนาดไหนเผื่อท่านใดสนใจชุดแต่ง King Series จะได้เลือกใส่ล้อได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูภายในรถนะครับ หนึ่งคันที่จะส่งมอบลูกค้าคือคันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนพวงมาลัย Raptor นะครับเดี๋ยวจะพาไปรับชมนะครับแต่คลิปรถสองคันนี้นะครับก๊อฟรีวิวไปแล้วนะครับสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟ โปรโมชั่นฟอร์ดนะครับแล้วก็ไล่ดูได้นะครับหรือกดไปที่ playlist นะครับไปที่กระบะสี่ประตูได้เลยนะฮะ ก๊อฟเนี่ยแยก playlist ไว้แล้วนะครับใครสนสี่ประตูก็เข้าไปดูในนั้นใครดูพวกกระบะแคปหรือตอนเดียวเนี่ยก๊อฟก็จะรวมไว้อยู่ด้วยกันหรือใครจะดูเอเวอเรสต์ก็เข้าไปได้ข้อมูลการใช้รถก็มีนะครับติดตามช่องก๊อฟนะครับเปิดกระดิ่งนะครับก๊อฟไม่ได้มีแค่รีวิวขาย ชุดแต่งนะครับมีใหม่ๆเนี่ยก๊อฟอัปเดตให้ตลอดนะครับข้อมูลการใช้รถหรือว่าเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเจ้าของรถที่ต้องรู้มีหมดนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมอย่าพลาดเลยคลิปนี้นี่ครับ ที่ก๊อฟจะมารีวิวให้ดูกันนะครับเป็นชุดแต่ง King Series นะครับเป็นชุดแต่งที่ใส่ได้ใน ทุกรุ่นแล้วกัน นะครับชุดแต่งชุดนี้ใส่ได้ทุกรุ่นยกเว้น Wildtrak กับ Stormtrak Wildtrak กับ Stormtrak ใส่ชุดแต่งชุดนี้ไม่ได้นะก็คือพูดง่ายๆไล่รุ่นสปอร์ตลงมานะครับก็จะใส่กับเนี่ยพวกชุดแต่งอย่างนี้ได้นะฮะ เราสังเกตนะคันนี้นะครับ จัดทรง นะครับจัดทรง โดยการยกด้วยกันทั้งคู่นะครับใส่ล้อขนาดยี่สิบเท่ากันแต่ต่างกันที่ยาง นะครับต่างกันที่ยาง Offset แม็กไม่เท่ากันยางไม่เหมือนกันนะครับนี่ เห็นไหมครับดูการให้ ทรงมาต้องบอกก่อนเลยว่า ไม่เหมือนกัน นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับในชุดแต่ง King Series นะแล้วก็ตัวชุดแต่งเนี่ยนะครับ คลิปนี้ลูกค้าจะเห็นเลยนะครับว่ากระจังหน้ามีความแตกต่างกันเดิมกระจังหน้าพื้นฐานของรุ่นรุ่นนี้เป็นสีดำเงาอย่างนี้แหละ นะครับเป็นสีดำเงาอย่างนี้แหละนะครับไอ้สติกเกอร์น้ำเงินแดงเนี่ยเลือกติดก็ได้ไม่ติดก็ได้เหมือนที่ก็บอกนะไม่ชอบก็แกะนะมันเป็นแค่สติกเกอร์เนาะไม่ชอบก็แกะออกนะครับ ก็หรือท่านใดจะทำเป็นดำด้านแล้วติดสติกเกอร์ก็ได้นะนะครับแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ทุกท่านจะได้เห็นก็คือนี่ ไฟ นะครับที่มุมกระจัง เห็นไหมครับไฟที่มุมกระจังมันไม่เหมือนเดิมนะครับแล้วมันก็ไม่เหมือนกันนะครับอ่าถ้าเกิดใครที่ดูฟอร์ดอยู่แล้วนะครับจะเห็นนะว่ากระจังหน้าตัวนี้ เคยใส่กันอยู่ในเอเวอเรสต์ นะครับไอตัวนั้นไฟตัว C ก็ด้านข้างเนี่ยครับก็เป็นแบบหนึ่ง นะครับตรงมุมกระจังเนี่ยที่อยู่ตรงตรงไฟหน้าเนี่ยก็เป็นแบบหนึ่งนะครับ สองแบบนี้ก็เป็นแบบหนึ่งนะครับก็เราสามารถเลือกได้ เลือกได้นะครับว่าเนี่ย เราจะใส่แบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงแบบนี้ เห็นไหม นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว C สองอัน นะครับ เป็นเหมือนตัว C สองอัน นะครับก็ขึ้นอยู่กับชอบเห็นไหม ขึ้นอยู่กับชอบนะครับ มีอยู่ประมาณสัก สามแบบนะนะครับก็สามารถเลือกได้นี่ก็เป็นสองในสามนะครับอ่ะแล้วเรามาดูนะครับคิ้วล้อเขาเนี่ยจะเป็นคิ้วล้อเหมือนคิ้วล้อทรง Raptor นะครับคิ้วล้อทรง Raptor นะครับบางคนเรียก ห้าจุดห้า นิ้วนะครับบางคนเรียกหกนิ้วเนาะนะครับแต่ว่าชุดแต่งอ่ะมันมันตายตัวมัน fix คิ้วล้อตายตัวอยู่แล้วนะครับก็ให้ดูทรงนะ นะครับคันนี้ใส่แม็กยี่สิบ นะครับเราใส่แม็กยี่สิบด้วยกันทั้งคู่ นะครับ คันนี้ Offset ศูนย์ นะครับ Offset ศูนย์นี่ใส่กับยางสองเจ็ดห้าห้าห้านะครับเป็นยาง เอ ที นะครับใส่สองเจ็ดห้าห้าห้าเป็นยาง เอ ที ยกเหมือนกันถ้าดูจริงๆเนี่ยดูจากมุมเนี้ยเนี่ยรถสองคันนี้ยกสูงเหมือนกัน นะครับยกสูงเหมือนกัน นะครับแต่ดูนะ ดูมิตินะครับผมอยากให้ดูนะ เห็นไหมครับ แล้วมาดูข้างหลังข้างหลังมันอาจจะแคบนิดนึงนะเพราะวันนี้ผมไม่ขยับแล้ว แต่เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมครับ มันแทบจะเรียกว่าพอดีเลยนะ เห็นปะ นะครับกับตัว ตัวด้านหลัง นะครับ นี่ อันนี้เป็น แม็กยี่สิบ นะครับคันนี้ก็รีวิวไปแล้วเนาะแม็กยี่สิบ Offset ศูนย์นะครับยางสองเจ็ดห้าห้าห้า นะครับนี่ ทรงก็ อย่างนี้นะ นะครับใครไม่ชอบล้นนะครับ แบบชอบแบบพอดีพอดี นะครับ ส่วนคันนี้ แม็กยี่สิบ ยางสองเจ็ดห้าห้าห้าเหมือนกัน นะครับ เอ ที นะครับ เอ ที เนาะ แต่ว่าคันนี้ แม็กนะครับ แม็ก Offset ลบ สิบแปด แม็ก Offset ลบสิบแปดนะครับหน้าแม็กตัวนี้มันจะลึกกว่า เอาจริงๆลึกกว่าตัวนู้นนะ เห็นปะ อันนี้ถ้าเราวางเอาสมมุตินะง่ายๆนะ เราวางรีโมทได้อันหนึ่ง นะครับ ดูอันนี้ดิ เห็นปะเกินมาตั้งเยอะ นะเกินมาเกือบแต่ถ้าวางติดก็เกือบสามนิ้วอะนะครับแม็กตัวเนี้ย Offset มันยื่นกว่านะครับยื่นกว่า นะครับตอนมันออกมาเนี่ย มันออกมาตั้งแต่เริ่มเลยนะ เห็นไหมครับ ออกมาตั้งแต่เริ่มเลย ออกมาเยอะ ข้างหลังเนี่ยจะดูอันนี้จะดูล้น นะครับคันนู้นจะดูพอดีใช่ไหม ดูนะครับดูคันนี้เห็นปะ คันนี้จะดูล้นออกมาเลย นะครับ เห็นไหม นี่นะ ในมิติที่เราให้เห็นนะ มันก็จะล้นกว่า ล้นกว่าคันนี้ เมื่อต้นคลิปก็ก็น่าจะแจ้งผิดเนาะนะครับคือแม็กยี่สิบเหมือนกันยกสูงสองนิ้วเหมือนกันนะครับแม็กยี่สิบยกสูงสองนิ้วเหมือนกันยางยางไซส์เดียวกันนะครับยาง เอ ที เหมือนกันแค่คนละยี่ห้อ นะครับแต่ Offset แม็กไม่เหมือนกันดูนะครับใส่มาไม่เหมือนกันละ เห็นปะ คันขาวเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันปิ้นออก นะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมมันดูไม่เท่ากันนะครับคิ้วไอตัวซุ้มล้ออะครับ ซุ้มล้อของตัวรถอะครับ ตัวรถอะนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเราใส่เนี่ย ข้างหน้ามันจะเหมือนหลังมันจะบวมกว่านะครับเหมือนหลังมันจะบวมกว่าถ้าเรามาดูรถเดิมๆเห็นปะ ล้อเดิมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมล้อหน้า นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้แต่คุณดูเนี่ยครับแก้มหลังอ่ะมันจะป่องกว่าเห็นปะ แล้วล้อหลังมันจะดูแบบ เหมือนหุบกว่าเพราะรถมัน มันดูแบบป่องกว่าเนาะ เห็นไหมอ่ะ นะครับนั้นบางทีเนี่ยตอนเราใส่แม็กเนี่ยถ้าเราใส่หน้าพอดีพอดีคิ้วหลังมันก็จะหุบไปหน่อย นะครับเห็นไหมเนี่ยผมให้ดูเห็นปะ ถ้าดูจากในมิตินะจะเห็นนะ นะครับ นั้นไม่แปลกเลยที่อย่างคันนี้ครับข้างหลังล้นข้างหน้ามันถึงล้นเยอะเห็นปะ ดูข้างหน้ามันดูล้นเยอะกว่าข้างหลังนะครับ ก็ตอนเลือกเลือกเอานะครับชอบแบบไหนนะครับใส่สไตล์ไหนในข้างหน้าพอดีนะครับ ข้างหลังใกล้เคียงนะครับก็วันนี้พามาดูนะครับอันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับ ตัวชุดแต่ง นะครับแล้วก็ดูทรงในการจัดนะยกเหมือนกันยางสองเจ็ดห้า สองเจ็ดห้า ห้าห้ายาง เอ ที เหมือนกันแต่ใส่แม็ก Offset ไม่เหมือนกันนะครับยกมาก็ต่างเห็นปะ นะครับยกมาก็มีความต่างสีนะครับเล่นสีได้เหมือนกันนะครับเล่นสีได้เหมือนกันนะจะชอบตรงนี้จากเป็นสีเทาฉันอยากได้สีเงินอยากได้สีดำอยากได้สีเทากาไฟอยากอะไรยังไงดำด้านแจ้งได้นะครับ ตัวชุดแต่งแจ้งได้นะครับนี่ เห็นไหมครับอ่ะพามาดูพวงมาลัย นะครับ ที่อยากให้ดูอะครับเพราะเกี่ยวกับเรื่องทรงเรื่องล้อเรื่องแม็กอย่างเงี้ยนะครับนี่ พวงมาลัย Raptor นะครับฮึบ ขึ้นรถก่อน นะครับ ดูนะ พวงมาลัย Raptor เนี่ยนะครับ ถ้าเอามาใส่ รถนะครับเอามาใส่ได้ทุกรุ่นแหละ นะครับผมขยายก่อนอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะครับ มาใส่ได้กับรถทุกรุ่นแหละ นะครับมาใส่ก็ปลดระบบ นะครับเรื่องของการใช้งาน นะฮะ หลักๆเลยเกียร์เราใช้ทำงานอะไรได้พวงมาลัยใช้ได้อย่างนั้นนะครับพวกเกียร์ออโต้พวกนี้ นะครับ manual ก็คือตัว M เนาะก็ดึงมา M ใช่ไหมครับก็จะเป็น manual นะครับ manual หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกรถมีหกเกียร์ก็หกเกียร์ นะครับรถมีสิบเกียร์ก็สิบเกียร์ เราก็เดิมปกติพื้นฐานเราจะเปลี่ยนเกียร์ได้ที่บวกลบตรงนี้ถูกไหม นะครับเราก็ยังเปลี่ยนได้นะครับต่อให้คุณติดพวงมาลัย Raptor นะนะครับก็ยังเปลี่ยนเกียร์ได้ เนี่ยเห็นปะ ก็ยังเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับหนึ่ง สองจอดอยู่กับที่มันได้แค่หนึ่ง สองนะครับเพราะรถมันออกตัวได้แค่เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองนะนะครับเนี่ยเราก็เปลี่ยนได้ที่หัวเกียร์นะครับหรือเราเข้า M นะครับแล้วเราก็มาเปลี่ยนได้ที่ Paddle Shift เนาะเห็นไหมครับ ปรับเป็นสอง ลบเป็นหนึ่งนะครับ ซ้ายลบขวาบวกนะครับเหมาะสำหรับคนขับรถสองมือครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วตามมาตรฐานถูกต้องก็คือต้องขับรถสองมือนะครับก็ ขวาบวกซ้ายลบเนาะสมมุติว่าผมบวก นะครับขวา นะครับผมถอย เห็นไหมครับ ที่ตัวเกียร์ก็ได้ นะครับถอยที่ตัวเกียร์ก็ได้นะครับใช้งานได้เหมือนกัน นะครับก็ พูดง่ายๆมันสะดวกขึ้น นะครับนอกจากความสวยนะ ความสวยความกระชับมันก็สะดวกขึ้นนะครับอ่ะนั่นเท่ากับเราเล่น manual ได้ถูกไหมครับอันนี้เราเห็นเลยนะครับอ่ะแล้วถ้าผมใส่เกียร์ D นะครับ ใส่เกียร์ D เนี่ยผมเคยแจ้งแล้วนะครับรถเรานะครับมีการ limit limit เกียร์ นะครับก็ตอนใส่เกียร์ D เนี่ยนะครับเราสามารถบวกลบได้นะครับอ่ะสมมุติว่าใส่เกียร์ D ปุ๊บเรากดบวกนะครับเขาก็จะโชว์เกียร์ขึ้นมานะครับเขาก็จะโชว์เกียร์ขึ้นมานะครับเป็นหนึ่งทับหก นะครับถ้าเรากดลบที่หัวเกียร์เห็นไหมครับเลขมันก็จะลดนะเดี๋ยวเขียน progressive เนี่ยครับ เนี่ยถ้าเราเรียกหนึ่งทับสองเนี่ยรถมันก็จะใช้ได้แค่สองเกียร์ก็คือเกียร์หนึ่งปุ๊บเปลี่ยนเกียร์สองมันจะไม่ขึ้นเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกให้ นะครับ มันจะไม่ขึ้นให้มันเป็นการจำกัด นะฮะเหมาะกับสำหรับบางคนเนี่ยขับเกียร์ manual ไม่เป็นแล้วต้องใช้ขึ้นเขาลงเขานะครับก็ใช้ระบบนี้ได้นะครับมันก็จะได้มี Engine Brake ช่วยเนาะนะครับแต่สิ่งที่ผมบอกกันก็เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ผมลบไปที่ตัวหัวเกียร์ใช่ปะผมก็สามารถบวกได้นะครับแบบหนึ่งนะครับภาพมันอาจจะไม่โฟกัสเนาะ เพราะว่าผมล็อกภาพไปดีกว่า นะครับเนี่ยผมกดเห็นไหมครับบวกเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกนะครับ ลดได้เหมือนกัน นะครับก็ใช้งานได้ นะครับขึ้นอยู่กับเราใช้นะครับคลิปการใช้ในการที่เอาไปขับ นะครับเกี่ยวกับการขับของเรื่องของตัวพวงมาลัย Raptor นะครับผมทำไว้ที่ช่องแล้วเนาะ รถผมก็ติดนะครับผมก็ไปขับ บนดอยช้าง นะครับไปขับบนดอยช้างมาแล้วนะครับแล้วก็ขับบนถนนมาแล้วนะนะครับผมก็ว่ามันเหมาะแหละนะครับมันเหมาะกับอะไรมันเหมาะกับการใช้งานบนถนนเนี่ยแหละนะครับมันขับสนุกขับมันขึ้นนะครับติดผมก็ว่ามันก็ขับสนุกขับมันแหละครับเป็นความรู้สึกทาง ทางอารมณ์นะครับในการขับแต่ถ้าเกิดถามว่าไม่ติดได้ไหมก๊อฟไม่ติดก็ได้ครับ ไม่ติดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับเกี่ยวกับการใช้งานเนาะก็ดูปกติ นะครับ ก็คลิปนี้นะฮะอันนี้ลูกค้าเพิ่มก็เลยมาให้ดูนะครับแล้วก็มาแจงอีกคลิปหนึ่งนะฮะก็นี่นะครับ ชุดแต่ง ใหม่นะครับ ล่าสุดใน รถรุ่นสปอร์ตลงมานะครับของตัวรุ่น King Series ส่วน Wildtrak กับ Stormtrak ของ King Series ก็มีชุดแต่งใหม่มาแล้วเหมือนกันนะครับก็เข้าไปดูไปชมได้ที่ช่องผมนะครับชุดแต่งใหม่ๆตัวไหนมาช่องผมมีอัปเดตหมดแล้วครับนะฮะช่องผมมีอัปเดตหมดนะครับเพราะว่า เราก็มี คู่ค้านะครับมีมีซับที่เป็นซัพพลายเออร์เราที่เป็น contact เราเนี่ยนะครับ เป็นโรงงานผลิตทั้งนั้น นะฮะอย่างเงี้ยติดตามช่องก็ไว้นะครับก็ได้ดูได้ชมแน่นอนนะครับยังไงนะครับฝาก ลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ